เผ็ดแท้
โอ้ยมาเสียวนมเฮียตัวเนาะ โอ้ยมาเสียวนมเฮียตัวเนาะ กินง่ายอยู่ง่ายเนาะ
พริกบ้านสันจวด
รู้สึกไหม
เผ็ดมาก
รู้สึกบ่
เธอไปใส่
มันน่ากลัว
หอยจูบ
หยุดหยุด
ขอบคุณครับ
มันเผ็ดไหมทำไมกิน
เผ็ด เอา ตายบ่ เผ็ด ร้อน โอ้ย ป้า สามหน่วยสุดยอด เครื่องบิน ข่อยเป็นคนอีสาน โอ้ย เผ็ดโพดเผ็ดพัว ปะปะ มันทูทราย
Chili.
เผ็ดเผ็ด มันกาแฟห้องนอน
No, no, no.
แล้วก็กินกาแฟข้างนอก
Oh, I'm bleeding.
ปะปะแน่แน่ยก When I was young, when I were young, eat chili,
You can eat that.
chili and hot.
Hot water.
มันจะเข้ากัน
เข้ากันตรงไหน ตาเหลือก
เผ็ดตาแกกมัน เพื่อนว่าทั้งเผ็ดทั้งห่อนทั้งแซ่บ
Pepper.
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
Oj.
มา ชิมชิมชิม
Ja.
ใส่แล้ว
Ja.
ห่อนบ่เท่า
Not like Swedish.
ลองจูบหอยมันกันเด้อ หามือเก็บไว้กินผัก เคี่ยว ว้า มันเผ็ดทั้งหอด
คนมากาแฟ
ฮะ
คนมากาแฟมันกินอะไรดิ
โอ้ย กาแฟบ่พอขาย บ่พอขายให้เจ้าของอยู่ละ <laughs> สั่งตัวแทนมากิน เก็บปลายทางให้แม่ยีนี่เด้อ3 ชุด
โดยที่ตัวแทนกับบ่รู้ตัว
ตัวแทนกับบ่รู้
ว่ายานีสั่งมาที่
ว่าอย่างนี้สั่งของ ส่ง
ว่าตัวแทนที่ส่งเร็ว
ว่าตัวแทนจะส่งบ่เก็บปลายทาง เก็บปลายทางบ้านเลขที่นี่หมู่บ้านนี่ เขียนซื้อเป็นยายละอองดาว สั่งกาแฟน้ำตัวแทน3ชุด เก็บปลายทางด้วยค่ะ เพราะยังอินเดียงงไกลตาแตก
สั่งทำไม
เธอผู้ใดมาสั่งกาแฟหน้าบ้าน มันก็เป็นกาแฟเธอ โอ้ยฉันบ่มีกาแฟกินฉันสั่งกาแฟกับตัวแทนมา
ลองสั่งลองสั่ง
เพราะยังอินเดียเรางง ขอกอดเนี่ย ไปใส่ยากอดดู โอ้ยเผ็ด บักหอย กินแล้วก็ต้องเมียนเลย ยันหมดยันแม่มันขึ้น